Gotta come back. Gotta get the rack.
สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Hilux CHAMP นะคะ เป็นตัวชัสซีนะคะ เป็นตัวที่ไม่มีพื้นกระบะมานะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะคะ ตัวนี้มาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเจ้าตัวชัสซีคันนี้นะคะ น่าใช้เหมือนตัวที่มีพื้นกระบะมาเนี่ยมาหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมดัดแปลงเลยนะคะ กระบะตัว Hilux CHAMP คันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นแบบชัสซีมาลูกค้าสามารถเอาไปต่อตู้หรือเอาไปติดตั้งอุปกรณ์ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะสำหรับรถรูปแบบบริษัทนะคะรถไปใช้ธุรกิจส่วนตัวนะคะ เอส เอ็ม อี นะคะ สามารถซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงเลยนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเจ้าตัวชัสซีคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแผงประตูเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวปรับกระจกนะคะ ขึ้นลงด้านคนขับนะ เป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็ภายในของเขานะคะ จะเป็นดำล้วนเลยนะคะ ตัวนี้ก็เครื่องเสียงนะคะ ต้องซื้อติดตั้งเองนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีกระจกส่องหลังให้นะคะ มีม่านบังแดดด้านคนขับนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีไฟตรงคอนโซลตรงด้านตรงกลางนะคะ ตัวนี้เบาะภายในของเขานะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นแบบ หกสิบสี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะแยกนะคะ ตัวนี้ เบาะด้านคนขับสามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะคะ ตัวนี้เลื่อนขึ้นลงได้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาประหยัดนะคะ ตัวนี้แอร์เป็นแบบแมนนวลนะคะ เราไปดูด้านนอกกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ ชัสซีด้านท้ายของเขาก็ตัวนี้เป็นแบบชัสซีช่วงยาวนะคะ จะมาพร้อมกับล้อกระทะขอบ สิบสี่ นะคะ ตัวนี้พร้อมดัดแปลงเลยนะคะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะคะตัวนี้จะเป็นตัวฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ เป็นแบบชัสซีช่วงยาวนะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กระบะพร้อมดัดแปลงนะคะ ตัว Hilux Champ นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นหรือแคมเปญเพิ่มเติมสามารถทักมาทางเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ หน่อยฝากเบอร์โทรไว้เรียบร้อยนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง เก้า หก หนึ่ง หก เก้า สี่ ได้เลยนะคะ หน่อยยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า Hilux Champ คันนี้โปรโมชั่นยังไม่มีส่วนลดนะคะ ของแถมก็มีให้ตามมาตรฐานนะคะ ตัวนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าหน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมรถคันไหนของ Toyota นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ